เอฟเฟกต์สกิน Valorpass ซีซั่นถัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกว่าซีซั่นถัดไปนะเป็นของเซิร์ฟอื่นจ้าไม่ใช่เซิร์ฟไทยเด้ออย่าหาเข้าใจผิดกันเดี๋ยววันนี้หญิงเองจะพามาดูว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงกันบ้าง
这一局是你输了。
คนแรกก็จะเป็นในส่วนขององค์หญิงพัดเหล็กนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า skin นี้ร้อนแรงมาก ซึ่ง skin นี้นะคะก็มี 3 สีให้เลือกกันเลยว่าอยากได้สีไหนก็ใส่เอาค่ะ
这一局是你输了。
มี 3 ชุด ถ้าอยู่ใน Valorpass ของไทยนะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นเลเวลที่ 20 เพราะว่ามีหลายชุด ในส่วนของเอฟเฟกต์สกินนะคะของ UA การโจมตีปกติแน่นอนค่ะว่ามันร้อนแรงนะคะก็จะออกไปทางสีส้มประมาณนี้ส้มแดง
皇宫内不是光鲜亮丽的生活，而是如泥沼般的人心。
ในส่วนของ skill 1และ skill 2ก็จะมีลักษณะประมาณนี้แหละค่ะ
战鼓刺，
ตรงจุดตัดนะเห็นปะมันจะมีแบบคล้ายๆเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะที่มันพุ่งขึ้นมา
躲不开的。精确的瞄准，
เอาดีๆ skin นี้นี่ว่าชอบ ulti นะทุกคนเห็น ulti ปะเนี่ย
不值一提。
ulti โคตรชัดเลย
精准胜，
แถมเป็นแบบเนี่ยเป็นคลื่นแบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
不值一提。
ประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยแยกจ้า มาในส่วนของ skin ตาชัยกันบ้างนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยสำหรับตาชัยของเรา ก่อนเริ่มเกมก็จะมีลักษณะแอนิเมชันประมาณนี้เลยจ้ะ และในส่วนของการโจมตีปกติก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ มาตรีมร้อนแรงเดียวกันเลยกับ UA นะคะ ก็จะเป็นทางสีแดงส้มประมาณนี้เลย ในส่วนของนี้การปาดเป็นไง แกเอฟเฟกต์ชัดมาก skill ที่ 1 ก็ชัดเช่นเดียวกันค่ะดูดิ ในส่วน skill ที่ 2 เป็นการพุ่งไปแล้วก็ตวัดก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์โคตรชัดเลยอะพวกแกว่า skill 1 skill 2 ชัดแล้วใช่ไหมแกมาดู skill ที่ 3 นะคะ ในส่วนของ ulti ยิ่งชัดพูดแล้วอยากให้รวมใน Valorpass จังเลยเนาะไม่น่ามาแยกเลยเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยในส่วนของ ulti ตอนที่ฟาดพื้นจังหวะสุดท้ายนะคะเนี่ยสวยมากเป็นดอกไม้แบบตูมขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า2 skin นี้สวยไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ซึ่งก็ไม่ต้องเดานะคะว่าจะเข้ามาแบบ Valorpass ซึ่งเซิร์ฟไทยน่าจะมาแบบแยกจ้า